สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้นะคะเราจะมาคุยกันว่ากินเจกับมังสวิรัติต่างกันอย่างไร การกินเจกับการกินมังสวิรัติเนี่ยมันดูเหมือนจะเหมือนเหมือนกันนะคะ ก็คือไม่กินเนื้อสัตว์แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีรายละเอียดที่แตกต่างกันนะคะ เพราะว่าคนที่กินเจนะคะ จะไม่กินทั้งเนื้อสัตว์และผลิตภัณฑ์จากสัตว์ทุกชนิดนะคะ แต่คนที่กินมังสวิรัติโดยทั่วไปนะคะ การกินมังสวิรัติเนี่ยสามารถที่จะกินผลิตภัณฑ์จากสัตว์ได้นะคะ คือไม่กินเนื้อสัตว์แต่ว่าสามารถที่จะกินผลิตภัณฑ์จากสัตว์ได้ อย่างเช่นกินนมได้ กินไข่ได้นะคะ นอกจากนี้นะคะก็จะมีความแตกต่างกันในเรื่องของการกินผัก คือคนที่กินมังสวิรัติเนี่ยจะกินผักได้ทุกชนิดเลย แต่คนที่กินเจเนี่ยจะกินผักที่มีลักษณะเป็นกลิ่นฉุนไม่ได้นะคะ ก็คือจะห้ามกินผักกลิ่นฉุน ห้า ชนิดนะคะ นั่นก็มี เอ่อ กระเทียมนะคะ ห้ามกินกระเทียม ห้ามกินหัวหอม หลักเกียว ใบยาสูบ แล้วก็กุยช่ายค่ะ และในเรื่องของรสชาติอาหารนะคะ ถ้าหากว่ากินมังสวิรัติก็อยากจะกินอาหารรสชาติแบบไหนก็ได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่ากินเจเนี่ยจะต้องงดกินอาหารรสจัดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเผ็ดจัดเปรี้ยวจัดหวานจัดนะคะ คือเราจะไม่กินอาหารรสจัดในช่วงที่เรากินเจค่ะ แล้วคนที่กินเจนะคะ ก็ต้องประพฤติดีด้วยทั้งกายวาจาใจ ดังนั้นคนที่กินเจนะ จะไม่ดื่มเหล้าดื่มเบียร์ด้วยค่ะ แต่ถ้าหากว่าเรากินมังสวิรัติอยู่ก็อาจจะดื่มได้บ้างนะ แต่ว่าถ้ากินเจนี้จะต้องงดเหล้างดเบียร์เลยนะคะ การกินเจกับการกินมังสวิรัติก็จะดูเหมือนเหมือนเหมือนกันนะคะ งดกินเนื้อสัตว์แต่ก็มีรายละเอียดที่แตกต่างกันไปบ้างตามที่กล่าวไปแล้วข้างต้นนะคะ คลิปนี้ก็เป็นการมาเล่าให้ฟังนะคะ ถึงความแตกต่างของการกินเจกับกินมังสวิรัติ ท้ายนี้นะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุขในทุกๆวันนะคะ พบเจอแต่สิ่งดีๆ มีความสุขกับการกิน แล้วก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตทุกๆวัน สวัสดีค่ะ